โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบแปด มิถุนายน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที บัลแกเรียพบอิตาลี เวลา สิบหกนาฬิกา ทีมชาติไทยพบญี่ปุ่น เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เกาหลีใต้พบแคนาดา เวลา สิบแปดนาฬิกา ฝรั่งเศสพบเยอรมนี เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เช็กพบจีน เวลา ยี่สิบนาฬิกา เบลเยียมพบบราซิล เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เนเธอร์แลนด์พบโปแลนด์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โดมินิกันพบตุรกี เวลาตีหนึ่ง เซอร์เบียพบสหรัฐอเมริกา ช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี